นี่แหละครับ
ไอ้จู้ทำ mark ให้พี่หน่อยด้วยอยู่ตรงไหนเอาตรงไหน
ไปก้มดูเท้า
ป๊ามาถึงจับหลังเรา
ใช่ไหม
มีไฟไหมไฟมือถือ
ไอเอาไฟมาจู้ไฟมือถือมา
โอ้โห นี่หนู
เอาไฟสาดหน้าไว้ นู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้นนู่น
นี่ครับโอ้ สปอนเซอร์รายใหญ่
หน่อยเดี๋ยวพอแล้ว
อะไรคะ
คลิกไหนไว้
ลงแล้วก่อนเลยนะ
ลืมแก่นะ
5 4
3 2 action โอเค เยี่ยม
ชมครับวันนี้เราจะพาเยี่ยมชมกองถ่าย ปอบผีเฟี้ยวนะฮะ นี่อันนี้น้องกิ๊ก นี่พระเอกเราแมวเมียเขี้ยวเพชร แล้วก็ น้องเต้
3 2 action โอเคเยี่ยมพี่หน่อย หมดครับพักเที่ยงครับพี่หน่อย ครับผม
กินอีกครับกินอีกรอบนึงครับ
อ่ะหมดพอดี
เมื่อกี้ผู้กับดองนะฮะนี่ก็ตากล้องของเรา นะครับ
ยังไม่ต้องลงวันนี้วันนี้เดี๋ยวกองอื่นมาเข้าใจไหม
อันนี้พี่จู้ฟิล์มแมนของเรานะฮะนี่มือสมัง ถัดไป พี่ตีเราพี่ตูนบริสแลม นี่เห็นหน้าตานะครับเป็นหนึ่งในนักแสดง นะครับ
นิดเดียวเอาแค่ตัดหลังนิดเดียวแค่สายตาพี่หน่อยอ่ะ
นี่พี่ดองวุฒิชัยและน้องปูตากล้องนะครับ
4 3 2 action
เดี๋ยวมันถูก มันมี
ไอ้โจ้เคลียร์หมาดิ
ตอนนี้ หมาขวางการถ่ายทำอยู่นะฮะ นะครับ นี่อ่ะแล้วเราไปดูบรรยากาศ การ กินข้าวพักเที่ยงของกองถ่ายไปทางนู้นนะครับ นี่เป็นน้องๆนักแสดงจากไทยอะคาเดมี่ ครับฝั่งนี้ นี่นักแสดงหน้าใหม่เขาคุณนัทนะฮะนี่มาร่วมให้เกียรติร่วมแสดงครั้งนี้ด้วย เราจะนั่งเขียนอยู่นี่นะฮะน้องต่อกอดบาย วันนี้จัดเต็มนะฮะวันจันทร์นี้จัดเต็มเลย นี่กินอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวนะครับ
แล้วคนนี้ใครอะพี่หนิงคนนี้ใคร
นางเอกของเรื่องฮะ
นี่นางเอก มองกล้องมายิ้มหน่อยได้
พี่ไม้ของเราก็มา
มาค่ะ
นี่พี่สาวเราก็มาร่วม สร้างสีสันด้วยในวันนี้นะครับปอบผีเฟี้ยว น้องมุก
อ้าวเจอกันเองอ้าว
น้อง ส่วนหญิงสาวนี่ อ๋อกำลังทานอาหาร
พอดีว่าช่วงนี้ไดเอทค่ะ
นี่ ไดเอทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไดเอทหรือ
น่าจะกินคลีนมากกว่าไดเอทนะคะ
ไดเอทหรือไดนาโม
คลีนทุกหม้อไงพี่หนิง แมวอยากเข้ากล้อง อยู่ข้างหลัง
ครับอันนี้ หมอเอกของเราหรือว่าพี่สมัยของเราอันนี้ก็ให้เกียรติมาร่วม อ๋อ ครับผม ไม่ใช่มาร้องกองแก๊งนะฮะวันนี้มาเป็นพระเอกที่ทำสาเหตุให้กับผีฟ้ากับผีปอบทะเลาะกันนี่แหละคนนี้เลยครับเพราะแย่งกันความเพราะความหล่อของเขา
หล่อเลือกได้ค่ะ
ครับผมนี่นะฮะคือบรรยากาศของปอบผีเฟี้ยว นะฮะให้ดู สถานที่ถ่ายทำวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณลุงนะครับซึ่งเป็นร้านซ่อมเครื่องไฟฟ้า นะครับ นี่ฮะ ที่ลุงซ่อมก็ค่อนข้างจะเต็มไปหมด อาจจะต้องมารบกวนคุณลุง นี่ฮะเห็นไหมฮะ อยากเคยไปดูบนบ้านนิดนึง น้องๆกินข้าวอยู่ครับ นี่นะครับ
อะไรอีก
แม่หน่อยเจอกล้องไม่ได้ นี่นะครับคือบริการในบ้านห้องแต่งตัว ก็ค่อนข้างจะ มารบกวนทางเจ้าภาพเยอะเลย นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้เลยครับ นี่เจ้าของบ้าน ครับ นี่นะฮะให้ดูคร่าวๆไว้ก่อน ครับ นี่พระเอกของเรายังไหวอยู่ฮะยังไหวอยู่ นี่แหละครับ และนี่นะครับให้ดูคร่าวๆคือบรรยากาศของกองถ่ายหนังสั้น ปอบผีเฟี้ยว วันนี้ให้ชมเบื้องหลังแค่นี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ